เนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 ในปัจจุบันครับเราหลายคนตระหนักเรื่องของความปลอดภัยในการที่เราไปในพื้นที่ต่างๆกังวลว่ามีความปลอดเชื้อขนาดไหนนะครับมันเลยทำให้เรามีความรู้สึกว่าในฐานะที่เราสร้างหุ่นยนต์อยู่แล้วนะครับน่าจะเอากระบวนการทางวิศวกรรมเนี่ยมาช่วยในการจัดการการฆ่าเชื้อนะครับเราต้องการให้คนที่ไปสถานที่ต่างๆมีความมั่นใจมากขึ้นว่าสถานที่นั้นมีการปลอดเชื้อ เรามีการศึกษาที่ต่างประเทศด้วยว่าปัจจุบันเนี่ยเขามีการใช้ลำแสง UVC ใช้ในการฆ่าเชื้อซึ่งปกติการใช้ลำแสงเนี่ยจะทำการฆ่าเชื้อในห้องผ่าตัดอยู่แล้วถ้าเราประยุกต์ใช้ลำแสง UVC มาติดกับตัวหุ่นยนต์แล้วมีการเคลื่อนที่ไปยังจุดต่างๆทำการฆ่าเชื้อจะเกิดประโยชน์ต่อคนมากที่สุดเพราะว่าใช้หุ่นยนต์เนี่ยเข้าไปทำการฆ่าเชื้อแทน การออกแบบหุ่นยนต์นี้ใช้พื้นฐาน Robotic Operating System นะครับสามารถเคลื่อนที่อัตโนมัติเพื่อหลบหลีกสิ่งกีดขวางได้ ในเรื่องของระบบ ROS นะครับมันจะดีคือว่ามันสามารถออกแบบดีไซน์เป็น node เมื่อไหร่มีความต้องการเราสามารถจับการออกแบบใหม่ๆเข้าไปได้วันไหนเราไม่ต้องการฟังก์ชันไหนสามารถถอนออกมาได้ซึ่งมันทำให้หุ่นยนต์เนี่ยทำงานได้เหมาะสมกับพื้นที่และสิ่งแวดล้อมต่างๆได้ตามต้องการนะครับในอนาคตเนี่ยทุกคนที่ออกแบบหรือดีไซน์หุ่นยนต์เนี่ยจะต้องมาใช้พื้นฐานของระบบปฏิบัติการนี้ทุกคนนะครับ เราจะรู้ได้ไงว่าหุ่นยนต์ตัวนี้ฆ่าเชื้อได้จริงนะครับเราก็เลยส่งหุ่นยนต์ไปทดสอบที่มหาวิทยาลัยบางมดภาคชีวภาคทำการเพาะเชื้อที่เป็นแบคทีเรียเนี่ยขึ้นมานะครับแล้วก็เอาหุ่นตัวนี้ทำการฆ่าเชื้อหลังจากนั้นก็เอาผลจากการฆ่าเชื้อเนี่ยไปเพาะต่ออีกรอบหนึ่งเพื่อดูอัตราการรอดของตัวเชื้อผลปรากฏว่าเราสามารถฆ่าเชื้อได้ที่ 99.99% แล้วเข้าไปดูใน FDA นะครับทาง FDA ก็ตอบชัดเจนเลยว่าจาก UVC สามารถทำให้ outer ของตัวโควิด -19 เนี่ยมันสูญเสียได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเทคโนโลยีด้านนี้สามารถฆ่าเชื้อไวรัสโควิดได้จริงครับ ในเรื่องของความท้าทายนะครับเนื่องจากในสถานการณ์โควิดเนี่ยมันทำให้เกิดการชะลอตัวทางเศรษฐกิจการสั่งซื้อเนี่ยแน่นอนชะลอไปสิ่งที่เราทำได้ในปัจจุบันนะครับเราส่งหุ่นยนต์นะครับทำการฆ่าเชื้อนะครับให้โรงพยาบาลสนามสถานที่ราชการต่างๆเนี่ยเพื่อเป็นการการันตีว่าพื้นที่ต่างๆมีความปลอดภัยอย่างสถานการณ์โควิดนะครับไม่มีใครคาดคิดนะครับเราจะต้องเผชิญปัญหาอย่างเงี้ยต่อไปในอนาคตไม่ว่าอนาคตจะเป็นโรคระบาดอะไรก็ตามหรือแม้กระทั่งเรื่องของแรงงานคนก็ตามจุดหนึ่งนะครับที่จะทำแล้วช่วยให้เราอยู่รอดกันได้เราต้องนำนวัตกรรมเนี่ยเข้ามาประยุกต์ใช้กับสังคมปัจจุบันถ้าเราสามารถผลักดันนวัตกรรมว่าด้านใดก็ตามเข้ามาช่วยทำให้คนเราเป็นอยู่ดีขึ้นเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานได้และหุ่นยนต์ก็เป็นหนึ่งในนั้นที่สามารถเข้ามาช่วยผลักดันตรงนี้ได้